แฟนของเราเนี่ยเป็นคนเจ้าชู้อ่ะชอบทักไปหาผู้ชายหล่อๆนะครับตลอดนะครับแอบคุยจับได้ก็ไม่ยอมรับไม่หยุดนะครับผมควรจะทำอย่างไรดี คือเวลาที่คุณคบกับคนที่เจ้าชู้สิ่งที่คุณจะต้องตระหนักเลยครับคนเจ้าชู้เขามีปัญหาอย่างหนึ่งคือหนึ่งครับคนเจ้าชู้มักคิดว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนโง่ครับตลอดเวลา เขากลัวว่าคบกับคนนี้แล้วมันจะต้องมีคนที่ดีกว่านี้หรือเปล่าวะเขากลัวว่าตัวเองจะตัดสินใจผิดครับคุณแค่มีหน้าที่ confirm ว่าคนเหล่านี้ตัดสินใจเลือกคุณนะถูกแล้ว ความรักคือการขายไอเดียครับให้คนเชื่อว่าถ้าเขาใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันกับเราแล้วจะมีความสุขคนคนหนึ่งจะรู้สึกว่าคุณน่าเบื่อเกิดจากการที่คุณเนี่ยเลิกสนใจตัวเองคุณเลิกโฟกัสตัวเองครับเมื่อไรก็ตามที่คุณไม่รักตัวเองมันไม่มีเหตุผลเลยครับที่โลกใบนี้จะต้องรักคุณ แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามแต่ที่คนรู้สึกว่าคุณเนี่ยเดิมพันสูงเกินไปที่จะเสียคุณไปเนี่ยมันเสียดายเสียคุณไปเนี่ยรู้สึกผิดเสียคุณไปเนี่ยต้องรู้สึกว่าโอ้โหไม่มีใครดีเท่าคนคนนี้อีกแล้วไม่มีใครกล้านอกใจคุณหรอกครับแต่มันเป็นเพราะวันนี้คนส่วนใหญ่เลิกที่จะโฟกัสตัวเองคำถามคือวันนี้คุณอยากให้เขาเห็นคุณเป็นคนเลอค่าหรือคุณอยากให้เขาเห็นคุณเป็นคนไร้ค่าทุกอย่างเริ่มต้นจากตัวของเราเองเป็นหลักครับถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากให้แฟนคลั่งรักนะครับถ้าคุณคนหนึ่งที่อยากมีคารมในการพูดคุยให้แฟนเนี่ยหลงเสน่ห์มากขึ้นครูคมเคยสอนไว้ในอีบุ๊กเล่มที่ชื่อว่าห้าร้อยประโยคพูดให้แฟนคลั่งรักครับราคาเต็มของเล่มนี้อยู่ที่ สี่พันเก้าร้อย บาทครับนะซึ่งจะเป็นวิธีการพูดในการทำให้คนเนี่ยรู้สึกหลงเสน่ห์เรามากขึ้นครับปากเป็นเอกเหมือนเสกมนต์ให้คนเชื่อฉลาดเหลือวาจาปรีชาชาญครับจำไว้ว่าคนพูดเป็นจะได้ทุกอย่างแต่คนพูดไม่เป็นก็จะเสียทุกอย่างครับเพราะงั้นเนี่ยสิทธิพิเศษของอีบุ๊กเล่มนี้ครับเฉพาะคลิปนี้นะครับจาก สี่พันเก้าร้อย ครูคมให้โปรอยู่ที่ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับสิทธิพิเศษเฉพาะสามท่านแรกที่ capture คลิปนี้ครับส่งไปที่ ไลน์ แอดนะครับ